คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ ยินดียินดีต้อนรับครับ KTV มาแล้วครับ ห่างหายไปหลายวันนะครับ อาจารย์ลงแต่แผ่นสไลด์สีเขียวๆนั่นนะครับ ก็ส่วนก็เดินดีครับทั้งอาทิตย์นะฮะแต่ไม่มีโอกาสที่จะ มา ไลฟ์สดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากไป เน้น หวยไทยไปชื่นชมหวยไทยอยู่นะครับ วันที่ผ่านมาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเราก็ฟันเจ็ดนะ นี่มาประชาสัมพันธ์ที่ฮานอยหน่อย <laughs> นี่ฟันเจ็ดลองสามแปดออกสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดบนล่างเลยครับ เข้าสามตัวบนนะสวยงามสามเจ็ดนี่วิ่งสามเจ็ดเนี่ยเข้าทั้งสามและเจ็ดเลยนะหลักร้อยกับหลักหน่วยถูกไหมสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดเนี่ยสามศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยสามศูนย์ศูนย์สาม นะครับสามเจ็ดเจ็ดสามนี่ตัววงสามตัวนี้จับมัดรวมกันเนี่ยครับสามศูนย์เจ็ด สามตัวบนนะครับวิ่งสามวิ่งเจ็ดเนี่ยผลงานชื่นชมอยู่เลยให้ความสำคัญกัน ในสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็เลยไม่ค่อยได้มาทำฮานอย วันนี้มีโอกาสครับ ก็เลยมาไลฟ์สดกันสักคลิปหนึ่งเนาะ อ้าวอาจารย์ก็รันอัปเดตนะครับสถิติล่าสุดมาให้แล้วนะเดี๋ยววันหลังจะเอาเลขวิ่งวิ่งแบบสูตรเดี่ยวๆมาให้ตอนนี้เราเอากระทบชนร้อยสูตรก่อนนะครับ อาจารย์จะใช้เลขวิ่งเป็นเลขกระทบชนร้อยสูตรสองตัวแรกที่ให้ความสำคัญเขา นะครับโดยใช้สูตร มาครบ เจ็ดตัวนะสามตัวบนเพราะฉะนั้นในเจ็ดตัวเนี่ย เข้าสามตัวบนก็ง่ายนะปกติมันห้าตัวถูกไหม ปกติแค่ห้าแค่ห้าเข้าแค่ห้าตัวแกนมันแค่ห้านะเราเพิ่มเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นมันเข้าง่าย เข้าง่าย เข้าง่ายแต่ก็ไม่ใช่ง่ายมากนะห้าสิบห้าสิบเลยละเปอร์เซ็นต์เนี่ย อาจารย์ก็เลยเอามาร้อยร้อยสูตรเลยที่มันถูกต้องมาชนชนกัน ก็ได้เป็นเลขสองสี่นะครับที่ว่ามีเปอร์เซ็นต์มากสุด เรียงตามลำดับจากซ้ายไปขวาเลยนะครับสองสี่แปดหกสามเจ็ดศูนย์ที่เหลือก็เป็นเลขดับไป เพราะฉะนั้นอาจารย์จะขอวิ่งสองวิ่งสี่นะครับเลขเบิ้ลก็กันไว้ตามระเบียบของฮานอย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสองตัวบนนะลองดูเวลาจับคู่สามตัวบนถ้าอยากจับเยอะๆ ถ้าเอาเจ็ดตัวมาเนี่ยมาจับก็ได้สามสิบห้าชุดนะครับอาจารย์เอามาโชว์แค่หกชุด นี่ครับก็มาจับรวมกันที่สองสี่สองแปดนี่เป็นสองสี่แปดถูกไหมสองสี่แปด สองสี่สองหกก็เป็นสองสี่หกเนี่ยสองสี่หกนี่วิธีการจับ มารวมกันถ้าจะเอามากกว่าหกตัวหกจุด นะครับงั้นขอเน้นเป็นสองสี่ครับ ตัวรองสองแปดสองหกเน้นอีกทีก็สองสาม สองเจ็ดสองศูนย์นี่ชุดเลขสองนำหน้า เลขสองนำหน้าหรือตามหลังก็สลับตำแหน่งด้วยนะครับเพราะเป็นเลขวิ่ง ส่วนเลขสี่นี่ขอเป็นสี่แปดครับ สี่หก สี่สาม เน้นอีกสี่ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ ตัวกันหนึ่งตัวเน้นหนึ่งตัวกันก็ออกบ่อยครับ แปดหก นะครับ แปดสาม หกสาม เรียงตามลำดับ เพราะฉะนั้นสามตัวบนเราจะได้เป็นสองสี่แปด สองสี่หก สองสี่สาม สี่แปดหก สี่แปดสาม แล้วก็แปดหกสามครับ นี่สามตัวบนครับ เดี๋ยวไปดูสองตัวล่าง สำหรับสองตัวล่างครับ สองตัวล่างนี่นะ เราใช้เป็นเลข เทียบชนกันแล้วได้เป็นเลขแปดสี่เจ็ดเหมือนกันครับ หลักการเดียวกับสามตัวบน แปดสี่เจ็ดศูนย์สองหกหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นขอเน้นเป็นแปดกับสี่ครับ ตัวหลักๆก็จะเป็นแปดสี่ครับ แปดสอง แปดสี่ แปดสอง ตัวรองนี่แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหก แปดหนึ่ง อีกทีหนึ่งก็เป็นชุดเลขสี่ครับ สี่เจ็ด สี่หก ตัวรอง สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง ชุดกันนี้ขอเป็นเจ็ดศูนย์ครับ ตัวรองก็เจ็ดสอง ศูนย์สอง เพราะฉะนั้นตัวหลักๆห้าชุด แปดสี่ แปดสอง สี่เจ็ด สี่หก เจ็ดศูนย์ครับ จะเห็นว่าเลขแปดกับเลขสี่นะครับเราตัววิ่งมาเทียบกันมาจับมัดรวมกันนะครับแปดกับสี่ล่าง บนนี้สองสี่เพราะฉะนั้นขอเป็นเลขสี่ครับ ลองคือสองแปด แน่ชอบจังเลยครับเลขสองแปด นะ วันนี้ครับ เหนือเมฆอ่าเหนือเมฆมาเลย สี่สองแปดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย